สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ หนึ่ง สอง สามนะสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตา รายวันหรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นห้าค่ำเดือนหนึ่ง ปีชวด วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันธงชัยด้วยนะครับ ก็ถือว่าดี ทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะ จะได้ตรงกับในดวงชะตานะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นห้าค่ำ เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ แล้วก็ไม่ควรที่จะไปใส่ใจอะไรมากมายนะครับ สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพระพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภนะ เพราะฉะนั้นคุณทาให้เต็มที่ไปเลยนะครับ น้ำมันพงน้ำมันพายน้ำมันจันทร์น้ำมันมะกอก คุณทาไปเลยนะ โอเค มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันเลยนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ สี่สิบแปด โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศสดใสนะครับ อากาศเป็นใจ มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะ ท่านจึงควรตั้งใจมุ่งมานะต่อไปความเจริญก้าวหน้าของท่านเนี่ย รอคอยท่านอยู่เบื้องหน้า นะครับ สิ่งที่ท่านคาดหวังหรือปรารถนาเนี่ยนะ คุณจะต้องทำด้วยความรอบคอบจึงจะสมหวัง ในเรื่องของความรักเนี่ยท่านจะสมหวัง แต่ท่านไม่ควรที่จะใช้ความเอาแต่ใจตนเองมากจนเกินไป ไม่เป็นผลดีนะครับ แล้วก็ <coughs> ในเรื่องของ ธุรกิจการค้าการขายของท่านเนี่ยในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดี นะ แล้วก็ควรมุ่งมั่นทำต่อไป ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับ ผู้คนให้การช่วยเหลือสนับสนุนท่านดี ในเรื่องเกี่ยวข้องกับคะแนนสอบของท่านในวันนี้ก็ถือว่า ดีมาก ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคะแนนสอบต่างๆครับ มาพูดถึงในดวงชะตาตาม วันเกิดกันเลยนะ ดูดวงชะตาตามวันเกิดประจำในวันนี้ นะครับ พูดถึงในเรื่องของสี สีที่คนเว้นในวันนี้ให้เว้นสีม่วงนะครับ สีม่วงไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้ม สี เขียว สีฟ้า สีแดง สี ขาวเป็นต้นนะครับ สีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ สีบานเย็น นะ สีรองลงมาก็คือสีเขียว นะครับ ก็คือสีเขียว อัญมณีในวันนี้ก็คือทองคำ เพราะฉะนั้นคุณใส่ทองคำหรือมีทองคำติดตัวเนี่ย จะเป็นผลดีในดวงชะตา ดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จด้วยเช่นกัน นะครับ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับ ดวงชะตาของคนที่ไม่ดีเลยก็คือคนที่เกิดในวันพุธ อ่ะ ก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ นะครับ คนเกิดในวันเสาร์เนี่ยต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่รวมถึงในเรื่องของเคราะห์กรรม นะ ดวงชะตาคุณเนี่ยจะต้องระมัดระวังให้มาก นะครับ ทำอะไรด้วยความไม่ประมาท และไม่ควร ที่จะไปงานศพด้วยในดวงชะตาของคุณ นะ สำหรับคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าคุณจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆ นะครับ แล้วเข้ามาอย่าง รวดเร็วเลย นะ ชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะ ถือว่าดวงชะตาเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวานมากขึ้น นะครับ จะมีเพื่อนหรือคนรอบข้างส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้หญิง นะครับ แต่คนส่วนใหญ่นะที่จะเป็นผู้หญิงที่จะคอยให้การช่วยเหลือ แล้วคุณก็จะมีเงินมีทอง มีทรัพย์สินที่ดีด้วยเช่นกัน นะครับ ต่อมานะคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับความมุ่งมั่นตั้งใจ นะหรือความเพียรความพยายามมากขึ้น ผลตอบรับเนี่ยนะก็ไม่ดีเท่าที่ควร นะเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความอดทนให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ ครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะ คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าการเจรจาติดต่อสื่อสารจะส่งผลให้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือจากสังคมทั่วไปนะครับคนรอบข้างหรือผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่ลักษณะเป็นคนที่ช่างพูดคุยเก่งผิวขาว นะครับเออรูปร่างท้วมนิดๆใบหน้าออกแป้นๆ ใช้การช่วยเหลือสนับสนุนดวงชะตาคุณดีนะครับ <coughs> ต่อมาคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดี นะ ดวงชะตาคุณจะมีความรู้ความสามารถวิชาการเพิ่มมากขึ้น แม้กระทั่งคนรอบข้างหรือสังคมที่คุณคบหาอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักวิชาการ นะครับแต่สมัคร การสอบการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะประสบผลความสำเร็จ ด้วยเช่นกัน ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณในดวงชะตา นะก็ถือว่าดีต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ครับ ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆโรคเวรโรคกรรมด้วยนะครับแล้วก็โรคลมทุกทุกชนิดด้วย ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ <coughs> โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลย นะครับ ดวงชะตาประจำในวันนี้ นะ อิทธิพลนะครับดาวพระจันทร์เนี่ยก็จะทับกับดาวเสาร์ ช่วงระยะเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังการทะเลาะวิวาทกันนะครับแล้วก็ ระวังโจรภัยด้วยนะ แล้วก็ดาวพระจันทร์ก็จะย้ายราศีนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที จันทร์ก็เข้าสู่ราศีมังกรเล็งชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับตำแหน่งดาวจันทร์ก็เป็นจันทร์อดิศรเนี่ยส่งผลให้คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ในตัวเองที่ดีนะครับในดวงชะตา แล้วก็ ดาวพระจันทร์เนี่ยก็จะทับกับดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที นะครับจันทร์ทับก็มักจะได้ลาภจากผู้ใหญ่ นะครับเออครูอาจารย์ และอาจจะได้พูดคุยเกี่ยวข้องกับในเรื่องศาสนาต่างๆหรือความรู้ต่างๆก็ได้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมีโอกาสได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ นะในดวงชะตาของคุณนะครับโอเค <coughs> มาพูดถึงดูดวงตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษในวันนี้ดาวการงานคุณไม่ดีมีปัญหาอุปสรรค นะครับระมัดระมัดระวังการถูกใส่ร้ายใส่ความมีปัญหา แต่ในเรื่องของการเงินทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องความรักของคุณวันนี้คู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะดุใส่คุณคู่จะดุประมาณนี้ ในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภราศีพฤษภนี้เรื่องของการงานส่งผลให้คุณจะมีความรับผิดชอบ ในเรื่องการงานเพิ่มมากขึ้น ส่วนการเงินนั้นเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง ดวงชะตาคุณก็ยังมีอุปสรรคปัญหา ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่คุณก็จะมีรายได้เข้ามานะครับในด้านของความรักเนี่ยถือว่าคู่คุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ในการทำงานนะ ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยนะครับดาวพุธไปอยู่ในภพปุตตะ นะดาวการงานก็อยู่ในภพมรณะ วันนี้การงานของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนัก นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงบริวารก็ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ นะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์ก็มีรายจ่ายไปต่างถิ่นต่างแดน ความรักของคุณก็ไม่ค่อยดีนะ ในช่วงนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยนะในดวงชะตาเนี่ยดาวการงานก็คืออังคารอยู่ภพสุภะ ถือว่าวันนี้คุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน นะครับจะต้องใช้ความอดทนให้มากมีโอกาสประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรและบริวารแต่วันนี้คุณก็จะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคการพนันด้วยเช่นกัน นะครับในด้านของความรักคู่ก็ยังเป็นอริอยู่ มีปัญหาและอุปสรรค ในดวงชะตาของคุณ นะครับดาวจันทร์ก็มาเล็งลัคนาส่งผลให้คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แล้วก็จะมีโอกาสที่ดีมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาด้วยนะครับ <coughs> ถึงสิงกินน้ำก่อนนะคอไม่ค่อยดีนะ <coughs> คนเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยนะ หลอดลมอักเสบอะนะ เออไม่ต้องอะไรมากนะแค่คุณเอา แป้งหรือฝุ่นมาเป่าใส่จานเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่ต้องอะไรแล้วนะนั่งจามอย่างเดียวทีนี้เออ ต่อมานะครับชาวราศีสิงห์ในดวงของคุณเนี่ย ในด้านการงานเนี่ยดาวศุกร์ก็เป็นเกษตรคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม วันนี้ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นคุณโชว์ของคุณไปออกไปเลยโชว์ไปผลงานนู่นนี่นั่นจะเป็นผลดีในดวงชะตา ส่วนในด้านของการเงินได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี นะครับในด้านของความรักให้ระวังคนรักคู่ครองอาจเจ็บแบบ อาจเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันเนี่ยอังคารเล็งลัคนาเนี่ยนะต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องความรักมักจะทะเลาะกันบ่อย นะครับบางทีคู่ครองคุณก็อาจจะเป็นคนที่พูดจาตรง นะขวานผ่าซากไปบ้างแต่ส่วนมากนี่คุณจะเป็นคนที่เริ่มก่อน นะชาวลัคนาราศีกัน ในเรื่องของการงานและการเงินวันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดี นะครับ ความรักของคุณก็ถือว่าคนรักคู่ครองก็มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลวันนี้คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีมิตรที่ดี กินน้ำตาลก็หวาน <laughs> ส่วนนี้ <coughs> การเงิน <coughs> นะเสียงเริ่มไม่มีแล้วนะ คอเป็นหวัดอะไรเงี้ยนะ การเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง <coughs> นะ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกวันนี้การงานถือว่าโดดเด่นมาก มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีในดวงชะตา มีโชคลาภ การงานก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย ดาวพระพฤหัสบดีก็ไปอยู่ในภพสัญชา มีเกณฑ์การรายจ่ายเกี่ยวข้องกับสังคม นู่นนี่นั่นนะครับ วันนี้ให้ระวังมีเรื่องเสียเงิน อย่าให้คนยืมตังค์เป็นอันขาดนะครับ วิธีการแก้เคล็ดให้คุณมาดูดวงชะตาอาจารย์ น่าจะดีในดวง <laughs> ต่อมา เสียงจะไม่มีแล้วนะชาวลัคนาราศีธนู แหมนึกว่าจะรอดนะ ราศีธนูหลายคนนะที่เป็นแฟนคลับมาดูดวงชะตากับอาจารย์ <coughs> นะครับ แต่ความรักอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายสิบปีนะ จะรอดจะรอดแล้วนะ พอดาวจะเสาร์ใกล้จะย้าย ก็เริ่มออกลายหางโผล่ ความรักเริ่มมีปัญหาในเรื่องของชู้สาว เป็นงั้นไปนะครับ เออ ก็มีปัญหานะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะครับ พยายามคิดให้รอบด้านเขาไว้ มองว่าเป็นไงมั่งลูกว่าไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคิดอะไรให้กับตัวเอง ต้องคิดรอบด้านก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ คุณก็ค่อยตัดสินใจเลิกลาหย่าร้าง ถ้าถามว่าคุณจะเลิกหย่าได้ไหม เพราะฉะนั้นคุณมีเวลาชาวราศีธนูนะครับ คุณมีเวลาถึงห้าก่อนห้าธันวาคมนะ เป็นช่วงจังหวะโอกาสที่จะเลิก <laughs> ถ้าไม่ ถ้าไม่เลิกดีกว่า ก็แล้วแต่นะ เออ ส่วนในเรื่องของงานเงินนะครับ วันนี้ก็ยังดีอยู่ ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะครับ เออ เก็บเงินไม่อยู่ มีเรื่องเสียเงินเสียทอง ระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรดวงคุณเนี่ย ดาวการงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกษตร คุณจะมีความมั่นคงดีในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยงานวันนี้ของคุณถือว่าดี หลายอย่างเลยของสวยของงาม เสื้อผ้าหน้าผม ของกินของใช้นะครับ ถือว่าดีมากในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะกระดุมพระปุตตะก็มีรายจ่ายนะครับ แต่ก็จะมีรายได้และผลประโยชน์เข้ามาในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมในดวงของคุณเนี่ยวันนี้ ศัตรูพ่ายแพ้ขอแสดงความดีใจด้วย นะในดวงชะตา ส่วนในด้านการงาน นะครับคุณจะต้องใช้ความขยันความอดทนให้มาก การเงินวันนี้ก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่าย ต่อเนื่อง นะครับในดวงของคุณ ต่อมาชาวราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนวันนี้การเงินของคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยในการหาจะต้องใช้ความอดทน ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับความรักของคุณเนี่ยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะนะ เออเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ในดวงชะตา การงานนะครับก็จะมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ต่อไปเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ให้คุณเลือกไพ่นะครับ ชุบ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบ ใบที่สอง ใบที่สาม นะ โอเคให้เวลาสิบวินะครับเริ่ม เช็คโงสาสีโงจิกป่วยเข้าจับ <laughs> one two three four five six seven eight nine ten <laughs> คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้าเด็กถือไม้เท้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเข้ามานะถือว่าคุณจะมีโอกาสช่องทางในด้านการงานนะครับที่จะมีผลกำไรได้รับข่าวดี ในเรื่องการเงินก็มีรายได้ที่ดีเข้ามานะครับส่วนในด้านความรักเนี่ยจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นรักครั้งใหม่ที่ดีนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟับ สี่ดาบ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยในช่วงนี้การงานเนี่ยถือว่าไม่เดิน นะครับเป็นช่วงที่คุณอาจจะคิดทบทวนในสิ่งต่างๆนะว่าควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ การเงินก็ยังอยู่นิ่งเฉย นะครับแต่ก็จะมีรายได้เข้ามาในภายหลัง ในเรื่องของความรักของคุณเป็นช่วงที่พักฟื้น นะครับอาจจะนิ่ง หรือคุณอาจจะหายไปสักพักหนึ่ง นะครับให้ความทุกข์ทรมานหายไปก่อนแล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้ในดวงชะตานะครับ โอเคต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟับ ราชินีถือเหรียญ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานเนี่ยถือว่าคุณจะมีมุมมองใหม่ๆนะครับหรือคุณอาจจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดี นะครับแต่แต่ก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จนะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีรายได้มาจากงานประจำ นะครับส่วนในด้านความรักเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์ นะมีคนให้ความสนใจนะครับแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของความรักด้วยนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือบูชามหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะครับ หรืออ่ามาชั่วมหายันของปีใหม่ก็ได้ นะ หรือดวงนะโมพุทธายะนะครับ คุณก็ติดต่อเข้ามาเช่าบูชาได้นะครับ เห็นผลจริงนะ หลายคนนำไปบูชาก็ ก็สำเร็จมาตามๆกันมีโชคลาภตลอดเลย นะครับ อาจารย์ก็จะมีบทสวดและพระคาถากำกับ ไปให้นะครับ โอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ